ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องดูเพลินสบายๆในคลิปนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเหรียญกษาปณ์นะครับผม แต่ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับผมเป็นเหรียญพิเศษนะครับผม ส่วนจะพิเศษแบบไหนท่านคอยติดตามชมนะครับผม ซึ่งวันนี้จะได้นำมา รีวิวสองเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับผม และก็เหรียญรัชกาลที่สิบนะครับผม สองเหรียญนี้นะครับผมมีความพิเศษนะครับผม ซึ่งความพิเศษนั้นจะอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับผม ส่วนด้านนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวชมด้านหลังของเหรียญกันเลยครับ ว่ามีความพิเศษความแปลกตรงไหนนะครับผมซึ่งทุกท่านอาจไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวชมกันเลยครับผม ครับผมนี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับผม ทั้งสองเหรียญนะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมรัชกาลที่เก้านะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม ส่วนเหรียญทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผม ซึ่งทุกท่านก็คงจะเห็นความแปลกแล้วนะครับผม ที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญพิเศษไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับผมเพราะมีความแปลกนะครับผม เป็นเหรียญตลกนะครับผมชนิดเนื้อเกินนะครับผม ทุกท่านเห็นไหมครับผม เหรียญนี้จะเกินอยู่ตรงนี้ครับผมบริเวณนี้ทุกท่านเห็นไหมครับผมจะมีเนื้อเกินนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับผมจะมีเนื้อเกินอยู่ตรง ปอปานะครับผม ตรงปลายปากกาผมชี้อยู่นี้นะครับผมเป็นเนื้อเกินออกมาปิดทึบเลยนะครับผม ส่วนเหรียญ นี้นะครับผมมีเนื้อเกิน ออกมาตรงบริเวณปลายปากกาที่ผมชี้อยู่นะครับผม ซึ่งผมก็เคยย้ำอยู่ตลอดนะครับผมว่า ถ้าท่านได้พบเจอเหรียญ แบบนี้นะครับผม ผมแนะนำว่าให้ทุกท่านเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับผม ถึงแม้ตอนนี้จะไม่เป็นที่นิยม เป็นสากลในหมู่นักสะสมนะครับผมแต่ก็ยังมี บางท่านบางคนนะครับผมที่นิยมสะสมเหรียญประเภทนี้อยู่นะครับผมประเภท แปลกๆเนื้อเกินนะครับผม ซึ่งหลายคนหลายท่านก็นิยมอยู่นะครับผม ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นที่นิยมขึ้นมาก็ได้นะครับผม ให้ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับถ้าท่านได้พบเจอนะครับผม ซึ่งสองเหรียญนี้ผมก็ได้พบเจอมาโดยบังเอิญนะครับผม ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับผม นี่ครับผม เหรียญนี้ก็มีเนื้อเกินบริเวณปอปานะครับผม ส่วนเหรียญนี้ก็มีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับผมตรงปลายปากกาที่ผมชี้อยู่นี้นะครับผม ให้ทุกท่านสังเกตนะครับผมถ้าเห็นหรือได้พบเจอนะครับผมผมก็แนะนำให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับผมถึงตอนนี้นะครับผมจะยังไม่เป็นที่นิยม เป็นสากลในหมู่นักสะสมกลุ่มใหญ่นะครับผมแต่ก็ยังมีบางคนบางกลุ่มนะครับผมที่นิยมสะสม และชื่นชอบเหรียญประเภทตลกแบบเนื้อเกินอยู่นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ